Are you hungry? Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum.
โอ๊ย frame rate ฉันตกอ่ะทำไงดีอ่ะฉันงงอ่ะคอมฉันเป็นอะไรหรือเปล่าทำไม frame rate ฉันเหลือแค่40ช่วยด้วยค่ะหรือว่ามันปลอมวะ frame rate มันปลอมหรือเปล่าวะ อ่ะเดี๋ยวมาดูก่อนละกันทำไมรู้สึกมันกระตุกจังเลยวะ อีดอก <laughs> แต่สวยนะฉันชอบ Karma สวยมาก แต่ทำไมมัน frame rate เหลือ40อ่ะหรือว่ามัน frame rate มันปลอมวะ ดูดิทำไมจอฉันมันสั่นงึกงึกงึกแบบเนี้ยเราจะมาเข้าสู่ การ ทำนายอนาคตกันนะคะ อ่ะดู skill เฮ้ยฉันรู้สึกว่ามันแปลกๆอ่ะดูดิ ภาพมันหน่วงๆแปลกๆอ่ะ โลสวย อ่ะทำนายอนาคตอีดอก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฉันไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคอมฉันนะคะ ปึ้ม ปึ้ม โอเคโอเคโอเคแผ่นดินไหว <laughs> เอออีดอกแผ่นดินไหวอะทำไงอะเราจะ ทำนายอนาคตแล้วเราก็ต้อง เล่นแบบ <laughs> อีดอก ฉันรู้สึกว่ามันแบบอะเนอะเนอะเนอะมากเลยอ่ะ อ่ะไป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  อ้าวอีดอกเคนฝั่งนู้นก็มานี่ว่ะ โอเค จุงหมาจุงหมา โอเคโอเค ฉันก็ยังเล่นได้เนาะ โลโลโล โอเคฉันก็ยังเล่นได้อยู่นะคะ ฉันว่า frame rate ตรงนี้มันหลอกฉัน แต่ว่าด้วยความ ping นั้นมัน ก็เลย แบบแผ่นดินไหวอ่ะ โอเคโอ้ยขอดู recall ก่อนขอดู recall ก่อน เออ ขี่มังกร ฉันชอบนะ Karma ผมยาว ปกตินางจะผมสั้นอะอันนี้คือผมยาวแล้วดูสวยอะชอบมันดูอเนอะเนอะเนอะมากเลยนะคะ นี่ บึม อุ้ยเคน จงหมาจงหมา ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยอีดอกผ่าข้างเลย ฉันไปละฉันไปละฉันไปละ รอดปะ เฮ้ยอียูเมียมันหิว ดูใหม่ดูใหม่ มังกรชมพูอ่ะมังกรตอแหลอ่ะชอบ Karma หลุดจากวัฏจักรผมขาวแล้วลองปรับไปเหมือนเดิมก่อนไหมเพราะก่อน frame rate สูงกว่านี้ อย่างเงี้ยเหรอ อ่ะมันเป็น medium เหรอเนี่ยลองดูดิมันลอยแล้วว่ะ แต่ฉันไม่ชอบ medium นะฉันเอา very high อีดอกมันลอยจริงด้วย พอปรับเป็น full screen แล้วมันแบบลอยจริงด้วย โอเคสบายตาขึ้นเยอะเลยว่ะ <laughs> ดูดีขึ้น ได้ว่ะได้ว่ะ โอเค ดูสบายตา smooth ขึ้นนะคะ อ่ะสวย frame rate ก็ยังน้อยอยู่นะ80 90น่าจะเป็นเพราะว่าคอมฉันมันกากแหละ ดู คมชัดลึกขึ้น จุงหมาจุงหมา บึม เดี๋ยวฉันจะออกเป็น Imperial Mandate นะฉันจะไม่ออกเป็น E เชลิเลียนะ อันนี้นะคะ เราจะแบบเน้นแรงเลย ดูดีๆโล่ของนางเป็นเกล็ดมังกรนะตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นแบบเหมือนลมๆสีชมพูขาวๆอะไรเงี้ยมันเป็นเกล็ดมังกรเลยนะ อ๋อตรงนี้มีวอร์ด โอเค ก็ปักไปเลย อ่ะเดี๋ยวไม่มีวอร์ดแล้วทำไมตัวฉันมัน auto อะ เมื่อกี้ตัวฉันมัน auto ขี่บ่ะคืออะไรก่อน บึม โอ๊ยโอ๊ย โอเคโอเค อย่างน้อยฉันก็ไม่โดนคาตาอุ้ย อีคาตาได้ assist ได้ไงมันปามีดมาทันเหรอ ไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้แสดงว่า patch หน้าพอสอจะเล่นเซิร์ฟหลักไม่ค่อยไหว ไม่รู้อ่ะ ก็ต้องมาลองดูแล้วกัน อาจจะเป็นเพราะว่าแบบอันนี้ด้วยแหละ เราต้องปรับเป็น full screen ด้วยแหละ ทำไมเขาต้องให้ปรับเป็น full screen วะฉันไม่เข้าใจอ่ะ แก้วอดแก้วอด สวยนะดูสิ เออฉันชอบตรงที่แบบมันเป็นแบบตรงเนี้ย ข้อมือนางอะมันสวยอะ ดีไซน์ชุดคือสวยมากชอบ แต่มันมีสีโคม่าที่สวยกว่านี้หรือเปล่าฉันไม่รู้นะ เพราะว่ารู้สึกว่าสีมันแอบแบบ หม่นๆตุ่นๆแบบ ไม่รู้อะ ถ้ามันมีสีอื่นแบบเป็นสีขาวกว่านี้ไปเลยชุดขาวกว่านี้ไปเลยมันอาจจะสวยนะ เอฟเฟกต์สีชมพูเนี่ยคือโอเคละแต่แบบรู้สึกว่าสีชุดมันดูแบบหม่นๆไปหน่อยอะทั้งตัวมันดูหม่นๆไปอะ มันไม่มีอะไรที่มาขับสีผิวนางอะคือชุดนางเป็นสีแบบหม่นๆแล้วผิวนางก็เป็นสีแบบ แทนๆแบบนี้อีกอะ มีพอสอลองได้อ๋อโอเค ปึ๊บ เดี๋ยวนะ ทำไมฉันกดโลให้หล่อนแล้วมันไม่ไปหาวะ เฮ้ย อ๋อปิงของฉันมันทำให้ฉันกดโลไม่ได้ skin นี้น่าจะทำเป็นสีทอง จริง ถ้า Karma ได้สีทองน่าจะเลิศนะ เอามาให้วอลลีแบร์เฉยเลย มาดูฟงฟิงดีนะคะ เอฟเฟกต์อะไรฉันลองกดดู บึม นี่เห็นปะ เอฟเฟกต์สวย แต่ถ้ามีสีโคม่าอื่นอาจจะ love กว่านี้ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโล นี่ความสวย Oh my god oh my god oh my god อีดอก เลือดมันไม่ลดเลยเนาะ เออตายตายตายเออเออตายละตายละ อิมพีเรียลมา จริงตัวกระเทย Karma ควรได้สีทองไคสะควรได้เพชรแดงเอาให้ตัวชายแท้หมด <laughs> เอาให้ตัวชายแท้แบบกำหมัดไปเลยอะฉันว่า แพทก่อนหน้านี้ดอนบิงเกอร์มอร์กาน่าควรได้สีทองมอร์กาน่าควรได้สีทองแล้วก็ <laughs> แผ่นเนี้ย Karma ควรได้สีทองแล้วก็ มอร์กาน่าควรได้สีทองตอนบีวิชิงอีกก็คือ มอร์กาน่าควรจะได้สีทอง2ตัวในปีเนี้ยเออมันไม่ควรจะเป็นแบบ <laughs> ให้เคนมันไม่ควรจะเป็นให้หมีมันควรจะเป็นให้ตัวกระเทยค่ะ มันสวยกว่า แต่ฉันเข้าใจนะที่เขา <laughs> ฉันเข้าใจนะที่เขาพยายามให้ตัวผู้ชายบ้างเพราะว่ามันมีแต่ตัวกระเทยที่ได้สีทองไงเขาอยากจะให้แบบ ความเท่าเทียมทางเพศอะไรเงี้ยแต่ตัวละครชายแท้ก็ได้ skin มา2ตัวแล้วนะหมีแล้วก็ โอ้ยอีดอก <laughs> โอเค โอเค มาหมุนหมุนอะไรในป้อมคะ ดู มันเหมือนมันจะมีแบบมังกรสองสีหรือเปล่าวะ เนี่ยระหว่างสีฟ้ากับสีชมพูอะ เนี่ยสองตัวแล้วก็มารวมเป็นตัวเดียวสองสีมังกรใหม่เขาอัปเดตมาใน PBE ยังวะน่าจะยังเนาะ อ้าวอีดอกจูงหมาพลาดละ ปึ้ม โอเคโอเคโอเค ฉันว่าเกรฟก็น่าจะปิงเหมือนกันนะ ปึ๊บ นี่นะคะ ฉันจะอยู่ในป้อมเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ยิงมันยิงมันยิงมัน เดี๋ยวต้องออกตันฮิลด้วย ฝั่งนู้นมีฟิโอล่าแล้วก็ยูมิอ่ะวุ่นวายมาก ตายไปให้หมด ตายไปให้หมด สู้เขาสินเฉา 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 โอเค แทงให้หมดเลย โอเคฉันไปกลางนะ เสียง skill มันจะมีเสียงมังกรเลอด้วยฟังดีๆหรอเสียงอะไรอ่ะท่าเนี้ยเหรอ อีดอกนี่หลอกกูหรือเปล่าเนี่ยถ้าเป็นเลอน่าจะเป็นเสียงกูเลอเองนะคะไม่น่าจะเป็นเสียงมังกรหรอกค่ะเนี่ยอีดอกมันหลอกกู เหมือนจะมี item กับพวก assassin ด้วยตัวกระเทยใช่มันจะมี item ที่ ทำให้เราอึดขึ้นด้วยนะใน patch ที่เขาจะ แบบอัปเดตอะ แล้วก็มีอันนี้ด้วยเจาะเกาะแบบของไม่ใช่สิตัดโล่แบบของ mage อะ ในที่สุดสิ่งที่เราเรียกร้องกันมา เขาก็ทำแล้วนะคะใน pre-season หน้า โลโลโล บึม วิแรงแรงแรง โอ๊ย มองไม่เห็นน่ะ อีดอกตายห่าหมด ไม่กดฉันจะรีวิวสกินไม่กดค่ะไม่กดจะจบยังจะจบยัง ยังรีวิวไม่ครบเลยเนี่ย มาสิมาสิเอา ปึ๊บ อุ้ย วิ่งไปวิ่งไปหมี เออ เอออีเมลอีเมลตุยอีเมลตุย น่าจะตาย เออ โดน ignite ฉัน โอเค โอเค สวยนะคะ สวยชอบ skin นี้ให้ผ่านเลย ให้ผ่านเลย เล่นแล้วมันแบบ รู้สึกพริ้ว ถ้าได้เล่นเซิร์ฟจริงน่าจะพริ้วกว่านี้เซิร์ฟนี้มัน ping เยอะมันตั้ง200กว่าเนี่ย ขอกินผลไม้ก่อนนะคะ ผลไม้รถเข็น โอเคมาละ บึม เสกโลช่ำๆเลิศ control ตรงนี้ละกัน หมีสวยดีนะ เอาจริงๆ สีทองของหมีอะใครอยากดูสีทองของหมีวอลลีแบร์เนี่ย สวยดี โอ้ยอีดอกฉันโดนไอ้นี่แน่เลย โอเค โอเค ถึงฉันจะไม่เล่น ถึงฉันจะแบบ เอามาทำไม ฉันไม่ซื้ออยู่แล้ว ฉันไม่แลกอยู่แล้ว แต่คนที่เขาเล่นน่ะ ก็ควรจะเก็บเอาไว้นะ ดูดิ มันมีเอฟเฟกต์อะไรอย่างงี้ด้วยแบบ เป็นไฟๆอย่างเงี้ย อ่ะ ฉันดูหมีบ้าง <laughs> รีวิวหมีไปในวิดีโอเดียว อุ๊ย อีดอก อีดอก ยิงมัน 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 โอเค โอเค ฉันกลับก่อนนะ ฉันจะตายแล้วเนี่ย บึม โอเค ฆ่ามัน ฆ่ามัน ฉันมีตัดฮิวนะคะ อย่าลืมค่ะ เข้าไปเลยพี่หมี เข้าไปเลยพี่หมี โลโลโล ปึ๊บ โอเค โอเค <laughs> นางทำนายอนาคตเยอะเกินไปนะคะ โอเค ตีป้อม ตีป้อม เออ เออ ตี ตี auto attack ค่อนข้างแบบ เฉยๆมากเลยๆมากแต่ก็ ดูเหมาะสมดีถ้ามันจะเวอร์กว่านี้มันก็ ไม่ได้แล้วเนาะ เพราะเอฟเฟกต์มันก็สวยมากแล้วอะเคนมาเคนมาเคนมา เคนหมวยเคนหมวย ปึ้ม เออซินเฉาไปงั้นแหละ จะไปช่วยไม่ทันวะ อ๋อโอเค อ่ะ อีดอก ทีโมปิง1,000ในนี้ไม่มีใครปิงปกติเลยเหรอ อย่างน้อยก็ช่วยมีคนปิงปกติช่วยแบบเล่นแบบพิวๆให้สักคนหนึ่งไม่ได้หรอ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 ยืนยั่วเพศยืนยั่วเพศ ยืนยั่วเพศ
An enemy is unstoppable.
อืม อืม เออพุ่งเข้าไปเลย บึ้มอ้าวไม่โดนอีดอก วิ่ง มัวแต่มาดินดินดินเป็นไงล่ะเจอซินเฉาฉันเข้าไป เป็นไงล่ะ โอเค อืม อืม บึ้ม เดี๋ยวไปช่วยซินเฉาดีกว่า เฮ้ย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  เนี่ยกูว่าอะไรอีดอก ปึ๊บ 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 โอเคอีกในละ ปึ๊บ ไล่ไปไล่ไปไล่ไป โอ้ยโอ้ยอีดอก เกือบยิงได้แล้วทีโมถ้าทีโมไม่ปิงน่าจะยิงได้แหละแต่ฉันเข้าใจว่าทีโมมันปิงแหละเดี๋ยวนะทีมฉันถอยก่อน ทีมฉันก็มั่นเหมือนกันอีดอก ทีมฉันก็มั่นเหมือนกัน มั่นไปอะไรขนาดนั้นนะ อีดอกอีหมี่กดยอมใช่ไหมกดยอมประชดอีพวกชายแท้นี่มันเป็นโรคจิตกันเนาะอีดอก กดยอมประชดเลยนั่นแหละ บ้า เออ ตัวเองไปมั่นตายเองอีดอกไปสกายไปโทษทีโม อันนี้ทีโมไม่ผิดนะคะฉันบอกเลยทีโมไม่ผิด
We must all make our choices. Never falter.
ใช่แต่พอเก่ง อุ๊ย หายละ โอ้ยอีดอกแรงอะ ยิงมันยิงมัน มีตัดฮิวอยู่ยิงมันยิงมัน <laughs> เอาละค่ะ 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 เอาละค่ะฉันไม่ค่อยชอบไอ้พวกคนที่มันแบบชอบประชดแบบ GG อะไรอย่างเงี้ยนะเวลาสมมติว่าทีมเราตายหมดอะไรเงี้ยแล้วก็ GG ประชดทำเหี้ยอะไรคะอีส้นตีน เป็นโรคจิตเหรอ เป็นโรคจิตเหรอ มันแพ้ก็คือแพ้มันจะมาทำไมมันจะมาประชดประชันอะไรกันมันแพ้คือแพ้เกมนี้มีแพ้มีชนะอีดอก
Peace. My spirit is an unquenchable fire.
หมูบูด <laughs> หมีบูดอีดอก โรคจิตชิบหายเลยมาทำเป็นแบบจริงๆอย่างงี้ทีมตายหมด ทีมตายหมดจีจีน เขารู้อยู่แล้วค่ะว่าตายหมดค่ะทุกคนเสียอารมณ์ค่ะเพราะว่าสู้ฝั่งนั้นไม่ได้ค่ะเขารู้ตัวกันอยู่แล้วค่ะไม่ต้องมาประชดค่ะ อีลูกช่างประชดอีดอก กระโดดมาแซ่ อีดอก มีอันติก็โดดมาแซ่ไม่มีโดดแล้ว อีหมีดู เนี่ยไม่มีโดดเก็บอันติไว้ทำอะไร ฝังแม่มึงเหรอฮะอีดอก แล้วมาทีมอะไรเนี่ยอีดอกมึงเนี่ยแหละคนเดียวแทนที่มึงจะกระโดดไปฆ่ามันมึงไม่กระโดด เอาไปกระโดดใส่งานศพแม่มึงเหรออีดอก ฮะอีหมี เนี่ยกูติ๊กเลยเนี่ยอะเนี่ยวอลลีแบร์อันตีเนี่ยทำไมไม่ใช้ตอนที่เห็นทีเท้าจะกระโดดได้ทำไมไม่กระโดดหืม โทษแต่ทีมไม่ได้มองตัวเองเลยอีหมี ฝรั่งโบดอีกหนึ่ง ถ้าสมมติว่าอีหมีมันเป็นประมาณแบบว่าOh sorry ฉัน forgot to use my ultimate อะไรเงี้ย เออ กูไม่ว่ามึงหรอกค่ะ แต่อันนี้คือมึงแบบไม่กด ulti แล้วมึงก็มาแบบ มาทีมอะไรของมึงเนี่ย มาทีมอะไรของมึงเนี่ยฮะ ถ้ามึงบอกว่ามึงโอเค ลืมกด ulti เองขอโทษ เออ กูไม่ว่ามึงหรอกค่ะอีดอก
Challenge what you
นี่โทษแต่ทีม หมีบูด ตายแล้วตายแล้ว เอาอีดอก ไม่ตายอีก
We must all make our choices.
โอ๊ย โทษแต่ทีม โทษทีมแต่ไม่โทษตัวเอง เออ สมน้ำหน้า อีดอก <laughs> แพ้ไปเลย ฉันไม่ได้แคร์อยู่แล้วว่าฉันจะแพ้หรือชนะ ฉันไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะฉันจะมารีวิวสกิน แต่เธอนั้นโทษแต่ทีมทำตัว toxic ฉันก็ไปพักเนาะอีหมี <laughs> ติ๊กมันเลยทีโมติ๊กมันเลย เออซินสาวติ๊กมันเลย เออ นั่นแหละ GG no team โอ้ยเขาเล่นกันเป็นทีมค่ะอีหมีเลิก อีฝรั่งบูด อีหมีบูดหรืออีหมีนี่ อีดอก ไปติ๊กทีโมเขา damage ทีโมเขาเยอะกว่าจ้ะ ซินเฉาเขาเยอะกว่าจ้ะ แล้วมาโทษทีมจ้ะ อีดอก ตัวเองทำได้เลยๆเลยอะอยู่ในค่ามาตรฐานปานกลางเลยนะดู ฟิโอล่าเขา AFK ไปตั้งนานแล้ว ตัวเอง damage เพิ่งจะมากกว่าฟิโอล่า 4,000 เนาะ เก๋ไม่ไหว เออ นี่ อันเนี้ย อันนี้คือชมกันเองเลยอะดิ คนอื่นเขาแบบ GG well play นะทีโม well play เนี่ยชมกัน ยกเว้นอีหมี ไม่มีใครชมอีหมีเลยค่ะ อีหมีบูดค่ะ ไหนอะอ๋อนี่ โอเค โอเค อุ้ยฉันชอบสีนี้นะ Obsidian มังกรม่วงเขียวเหรอ สีขาวด้วยสี pearl แต่ไม่ค่อยชอบสีผมสีเขียวอะ อุ๊ย อันนี้ สีกระเทยสีม่วง ชมพูม่วงม่วง สีสวยเยอะนะเนี่ย อันนี้ก็สวยเนี่ย แลดูเป็นแบบ feel แบบแม่พระ Sun Goddess เออเลิศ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  โอ้ยสีเขียวฉันก็ชอบ ป่าไม้อ่ะ เอออันนี้สีสวยเยอะเลยอ่ะ แต่ชอบสีเนี้ย Obsidian สีดำก็โอเคนะ ดู dark dark แต่ก็เฉยๆสำหรับฉันนะคะทำมาได้ดีสีโคม่าอันนี้ เออ มันควรจะซื้อทุกอันเลยอะ